สวัสดีครับ อยู่กับซุ้มบอพาน 73 นะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นหลานเยียพลังชัยนะครับ พ่อเป็นเจ้าเยียนมสดแชมป์110,000นะครับ ส่วนแม่เป็นสายของพวงแก้ววรกาฟาร์มนะครับ เป็น มหาอำนาจแดงจูเนียร์บวกบิ๊กกัปมังกรดำยอดเพชรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชั้นหลานเยียพลังชัยนะครับ ก็เปิดแบ่งนะครับ 4 ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ 1,730 นะครับ รวมส่งนะครับ พร้อมกับติดกิ๊บปีกแล้วก็ทำใบพันประวัติให้นะครับ แล้วก็ทำวัคซีนให้ด้วยนะครับ ดูแล้วน่าจะตัวผู้ 2 ตัวนะครับ ที่เห็นชัดเจนนะครับ ตัวเยียกับตัวเทานะครับ ครับสนใจก็ add line ID นะครับ MIX 257นะครับ หรือ โทรมาที่เบอร์โทร 0928254718 นะครับ อยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ